นะ โอเคนะครับกับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้ครับเราก็อยู่กันในเกม Roblox นั่นเองซึ่งครั้งนี้เราก็อยู่กันในแบบศาลาพักใจที่TMK นั่นเองนะครับ ซึ่ง มันก็เป็นแมปไทยที่ จะพูดยังไงเดีย ซึ่งอันนี้ผมทำเป็น private server นะครับเลยไม่มีคนเลยนะ แบบนี้เขาทำ private server ดี ซึ่งเขาก็จะมีแอนิเมชันให้เลือกฟรีด้วย นะ แอนิเมชันให้เลือกฟรี โอเคนะครับไป ผมอยากให้แอนิเมชันโค้ดสคูลมากเลย โอเค มันก็จะมีผมวันนี้เราจะมาสำรวจแมปนี้กันดีกว่า ซึ่งมันก็จะมีที่ที่มันแบบ นี่สไปเดอร์แมน แล้วก็เราก็จะมีตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ เอ้ย เอ้ย นี่ครับ เราก็จะสามารถมาเต้นตีลังกาที่ชิงช้าได้ โอ้ ลิงโหนต้นไม้ปุ๊บ โอเคนะครับแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับ เมื่อกี้มีธุระมานะครับ โอเค เรามาเล่นกันต่อดีกว่านะครับ ซึ่งมันก็จะมีห้องน้ำไปด้วย นี่ ห้องน้ำ ห้องน้ำ
โมจ๋ามาแล้วลูกยายกินเสร็จแล้ว
ห้องน้ำมันก็จะมีกระจก ซึ่งคนที่ทำกระจกเนี่ยคือแบบโอ้ ผมเจอสองคนเข้ามาเต้นตรงนี้แล้วไม่รู้ถีบกระจกจนกระจกขุ่นแบบนี้หรือเปล่า ล้อเล่นครับล้อเล่น กระจกเป็นแบบนี้อยู่แล้ว ผมอยากให้เขาทำกระจกจริงได้มากเลย ซึ่งนี่ครับ ว้าว ห้องน้ำว้ายไปเข้าห้องน้ำหญิงไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอ๊บปึ๊บ ผมรู้สึกเหมือนกับว่าไอ้โมเดลตรงเนี้ยมันคือโมเดลหัวคนยังไงไม่รู้เลย โอเคนะครับ
หลายวันกินเข้าไป
แล้วก็ ผมก็จะมีตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นแพ เป็นแพแล้วก็ ที่นอนตรงนี้ โอ้ สบาย วิทยุให้ด้วยนะครับ มีนาข้าวทำดีมากครับผมบอกให้แบบนี้ โอเค แล้วก็เราไปดูกันต่อดีกว่านะครับ จำอ๋อต่อไปผมจะบอกวิธีหาเงินนะครับ ซึ่งมันจะมีเงินตรงนี้นะครับ เราซื้อของฟรีไม่ได้นะคุณผู้ชมถึงแม้มันจะไม่เขียน5 บาท แต่ก็ใช่ว่ามันจะฟรีนะ เพราะแบบ เช่นคนที่ยังไม่รู้ทีว่าแบบมันไม่ว่ามัน ต้องมีเงินถึงจะซื้อของได้ แต่หลายคนก็รู้กันแล้วแหละเนาะ นี่เราก็ตกปลาแล้วก็จะได้เงินมานะครับ ตกปลาได้เงิน นี่ครับเราก็จะได้ปลานิลมา จริงๆเรายังได้ปลาตัวอื่นมาด้วยนะไม่ใช่แค่ปลานิลปลาหลายตัวเลย ว่าแต่ละตัวราคาก็จะไม่เหมือนกันนะ พอเราตกปลาเนี่ยเราก็จะได้ได้ว่าเห็นไหม เขาบอกว่าคำเตือนห้ามนำของลงไปเล่นในแม่น้ำของคนอาจหายก่อนอากาศหายหมดได้อากาศหายได้แม่น้ำลึกมากใช่ครับผมเคยลองไปเล่นแล้วตุ้มเรียบร้อยเสร็จของหายไปแล้วเรียบร้อย เหยียบ แต่สำหรับใครที่ แบบตกปลามาเยอะแล้วจนมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ว่าตกแล้วแบบ มันค้างแบบมันแบบยังไงเนี่ย
ปลามาจากไหน
แป๊บนึงนะครับ
ปลาเค็ม
แล้วก็เราก็แบบ แล้วแบบเรามันก็จะเป็นแบบนี้ค้างใช่ไหมครับสำหรับคนที่แบบตกปลาเยอะแล้วแล้วก็มันเป็นแบบนี้ค้างนะครับ ผมแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยลงน้ำเลยครับไม่ต้องสนใจอะไรลงน้ำไปเลย แล้วก็ไปเปลี่ยนไปตกปลาแค่นี้แหละเราไปตกปลาใหม่เพราะผมก็เคยเป็น แล้วมีคนไม่รู้ด้วย โอเคเราก็จะมีที่นั่งตรงนี้นะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่ามันมี Easter egg อะ ไม่รู้เหมือนกันนี่ไงที่ผมกำลังพูดถึง นะครับนี่ ของ Thanks for watching นะครับ อุดหนุนเสื้อพี่เขาหน่อยนะเฮ้ย อุดหนุนเสื้อพี่เขาด้วยโอเคแต่ เสื้อนี่มันไม่ฟรีนะครับผมลองแล้ว มัน5 Robux แต่ว่าผมไม่มี Robux เลยแล้วหนึ่งนะแป๊บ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 หนึ่งนะ ผมไม่มี Robux นะ เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากเลยผมไม่มี Robux อะ ผมก็จะมีศาลาตรงนี้เราสามารถนั่งนอนได้สบายเลยครับตามสบายเลย นะครับ เราสามารถนอนได้นั่งได้นอนได้ แต่ตรงกลางตรงนี้เราจะนอนนั่งไม่ได้นะครับนั่งอย่างเดียว นั่งอย่างเดียว นอนก็นอนแบบนี้เลยนะ โอเค แล้วก็มีชิงช้าเล่น วู้ว้าว ว้าวคราวนี้ชิงช้าแข่งไวฮะ ผมบอกว่าผมเล่นชิงช้าในแมปนี้ไม่เคยไวเลย ผมจะบอกให้นะ โอเค แล้วก็จะมีที่นั่งตรงนี้ด้วยนะ โอ้ สวัสดี พี่น้องจากต่างดาวทุกคน คือ ไม่มีใครช่วยเขาได้ โอ้ นี่ผมเพิ่งเห็นนะ ว่ามันมีตรงนี้ด้วยอ่ะ ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
โอ้ไปดูดิคุณพ่อคุณแม่มายัง
โอ้ อะไรกันเนี่ย ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลย โอ้ ผมเล่นมานี่ผมยังไม่เคยเห็นเลยไอคนเนี่ย โอ้ ไม่มีใครช่วยเขาได้เขาติดอยู่ในหิน ไม่มีใครช่วยเขาได้ ก็ทำดีนะแบบนี้บอกว่าโคตรทำดีมาก ทำดีมากนะแบบนี้นะ เหมือนถังขยะทุกอันจะนั่งได้หมดเลยนะ แต่อันนี้น่าจะนั่งไม่ได้นะ เพราะมันติดต้นไม้ นะ โอ้ นี่ผ้าเช็ดตัวเหรอ ผ้าห่มอะผ้า ผ้าอะไรไม่รู้ ไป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 ว่ายน้ำว่ายน้ำ โอ้ ผมเคยผ่านตรงนี้มา ผมนึกว่ามันคือแม่น้ำนะ ก็คือแม่น้ำอะเดี๋ยวถูกอะแต่รูปจริงนะ โอเค เอาไปที่ต่อไปเลยดีกว่าฮะ เอ้ยก็จะไปตรงนู้นอีกนะ นี่ตรงนู้นตรงนู้นไปดีกว่า เราต้องข้ามแม่น้ำไปงั้นเหรอ โอ้ แม่น้ำลึกมากเลยนะครับ แม่น้ำลึกมาก โอ้ เอื้อชนโขดหิน แต่มีหมวก มีหมวกป้องกัน หมวก เนี่ยครับ โอเค นะครับ แล้วก็จะมีรูปอยู่นะ มีรูปเต็มเลยนะครับ นี่ผมชอบมากเลย ซึ่งก็มีรูปของ น่าจะเป็นผู้สร้างแมปนะ
2 4
ครับ แต่ว่าไอ้รูปตรงนี้แหละ
ขายยากขายเย็น
รูปตรงนี้นี่แหละ โอ้ ผมกลัวมากเลย มาเป็นรูปที่ผมเห็นแล้วผมขนลุกเลยรูปนั้น นอนดีกว่า ผมรู้สึกว่าที่นี่สบายที่สุดสำหรับผมนะ แล้วก็เราไปดูที่ต่อไปเลยดีกว่านะ รู้ไปดูก่อนดีกว่า เอ้ย ผมเจอครั้งแรกนะเนี่ย ไอ Easter egg เนี่ย หาประตูลับให้เจอแล้วพิมพ์ 47108 ประตูลับอยู่ตรงนี้ ประตูลับอยู่ตรงนี้ ผมจำได้ ผมเคยมาตรงนี้แล้วมันมีเนี่ยตรงนี้อยู่ 47108 ผมจำได้ 47108 เองนะ 47108 ไปดูดิ เปิดแล้ว ประตูเปิดแล้ว เฮ้ย คุณผู้ชม ประตูปิดแล้ว เอาใหม่ใช่ไหมเราต้องพิมพ์ใหม่ ลองใหม่เอาใหม่ลองใหม่ดูดิ ลองใหม่ลองใหม่47108นั่นไงประตูเปิดแล้ว เข้าไปข้างในกันดีกว่า โอ้คุณผู้ชมแค่นี้ใช่ไหมไม่มีอะไรมาก นี่ก็เป็นไขเจฟอร์วัตทิกถือ แล้วเราก็โดนขังอยู่ในนี้นะ ไม่มีอะไรเลยแค่นี้แหละแล้ว แค่ไขทองคำแค่นี้ไม่มีอะไรมากนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันคืออะไรเนี่ย ว้าวคุณผู้ชม โอ้ ว้าวนี่มันบั๊ก คุณผู้ชมบั๊ก ผมมองทะลุทุกอย่างได้หมดเลยอ่ะเมื่อกี้ โอ้บั๊กคุณผู้ชมโอ้บั๊ก มันเป็นบั๊กที่สุดยอดมากแต่ตอนนี้มันโอ้เหมือนเดิมเลย ไม่น่าใช่บั๊กนะผมว่าคิดว่านะมันไม่น่าใช่บั๊กมั้ง เฮ้ยสุดยอดอ่ะ47108 47108ตึ๊บ ไม่นะคุณผู้ชมผมติด ผมติด ผมติด ผมติดคุณผู้ชม 47108 47108โอ้ผมรอดแล้วใช่ไหม โอ้ย โอ้ผมจมอยู่ใต้ดิน47108 Enter ผมต้องรีบออกไปให้ได้เอ้ยชึบเอ๊บฟึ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 บ มาข้างหลังก่อนเอ๊บเอ๊บโอ้ยโดนอีกแล้ว ผมจะรอดหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย7108 Enter เอ้ยลุกขึ้นสิเพื่อนเอ้ยไอ้บ็อกซี่ลุกขึ้นไม่47108ไปอีกทีเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยลุกขึ้นสิไอ้บ็อกซี่ยังทำไม่ได้ไอ้บ็อกซี่ยังทำได้ยังทำได้ ยังทำได้ไอ้บ็อกซี่47108เอาไหมเจ้าไอ้บ็อกซี่ยังทำไม่ได้ยังทำไม่ได้เฮ้ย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 อะไรเงี้ยจะอยู่ใต้ดินใช่แล้ว เสียใจด้วยไอ้บ็อกซี่ท่านว่าแล้วต้องฆ่าตัวตายแหละ โอ้โหยังไม่เคย set character ในแบบนี้เลยนะ เงินจะหายหรือเปล่าเอ้ยเงินไม่หายคุณผู้ชม นะโอเค เราตายเมื่อกี้ ดูเหมือนแบบนี้นะผมดูเหมือนว่าผมจะสำรวจมาหมดแล้วแหละนะ เฮ้ยลองไปดูอีกทีดิ ตรงไหนนะที่ผมจมน้ำที่ผมมีไป reset ไปที่ผม reset เมื่อกี้ ตรงไหนแล้วเดี๋ยวไปดิ ตรงนี้รู้สึกตรงนี้เจะที่ผมปา reset นะ ตัวนี้เลยโอเค ตอนนี้มันก็ไม่มีอะไรมากนะ หมู่บ้านศาลาพักใจ เชิบ ก็ดูเหมือนเราจะสำรวจมาหมดแล้วแหละเนาะโอ้ตรงนี้ยังตรงนี้อ๋อก็นั่นแหละผมยังไม่เคยมาตรงนี้เลยแล้วอย่างคืออะไรอ่ะ ก็ไม่มีอะไรมากนะโอเค งั้นก็นะครับ สำหรับคลิปนี้นะเราก็จบกันเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย